ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมพรานนครนะครับผม วันนี้ผมจะพามาตีผึ้งนะครับผม รังที่เจอไว้นั่นแหละครับ นี่ครับรังนี้นะครับ รังที่อยู่ข้างทางนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมลง คลิปตามมาไว้นะครับผม วันนี้เราจะมาตีกันนะครับ ก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่คงจะเอาไว้ไม่ได้ครับผม อยู่ข้างทางเลยนะครับ ไม่ไหวครับหายไปหลายรังแล้วนะครับผม เจอไว้หลายรังมากเลยนะครับผม ส่วนมากจะไม่อยู่นะครับ แล้วก็ มีคนตีไปก่อนก็มีนะครับ คือ เขาจะมาพักเฉยๆนะครับผม แล้วก็ย้ายที่อยู่ นะครับผม ตามหลายรังนะครับ แต่ได้ตีไม่กี่รังเองครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ต้องรีบตีนะครับ เดี๋ยวมีคน ผ่านมานะครับ เพราะเป็นถนนนะครับ ผมเตรียมของไว้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันครับ จุดครบเรียบร้อยครับผม ลุยกันครับ เจอกันบนต้นครับผม ตอนนี้ผมขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ต้องตีครับผม ขนาดอยู่ในป่ายังหายเลยนะครับ นับภาษาอะไรนะครับผม อันนี้อยู่ข้างทางเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจับกล้องนิดนึงนะครับ Oh no! แย่เลยครับผม ไม่ทำนะครับ แย่ครับผม อย่างนี้คือไม่ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่ผึ้งร้างนะครับผม เป็นผึ้งใหม่ที่ผมนับวันรอนะครับผม นี่ครับ แต่เขาไม่ทำแล้วนะครับ เพิ่งจะทำให้ได้นิดเดียวนะครับผม ทำได้นิดเดียวแล้วก็ ไม่ทำต่อนะครับ เพราะว่าเขาจะย้ายรังหนีแล้วนะครับผม แบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ แบบนี้ ก็น่าจะเป็นเพราะพายุนะครับผม ทั้งเดือนเลยครับ เดือนตุลาครับผม เป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นผึ้งเก่าก็ แก่นะครับ แล้วก็ จะทิ้งรังหนีนะครับ ผึ้งใหม่ก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ